กับเรื่องปีเตอร์จอมตะกละนั่นเองเอาล่ะผ่านไปแล้วนะคะ สิบเก้า คน สิบเก้า เรื่องด้วยกันวันนี้ ฟังนิทานโอ้โหสนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว แต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะคะ มาลำดับต่อไปเลยดีกว่ากับหมายเลข ยี่สิบ ของเราค่ะ กับเด็กหญิงปันดาทวงชาวเพชรนะคะ หรือว่าน้องเกวนนั่นเองเชิญเลยค่ะ น้องเกวนค่ะ เสียงปรบมือจากกองเชียร์หน่อยเร็วเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันดาทวมชาเพชรอายุหกขวบครึ่ง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องสี่เกลอพิสดารเรื่องเรื่องและภาพโดยคุณชีวันวิสาสะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ข้าวเขินเหรอลูก ข้าวเขินแทนเขิน
นี่คือหูกลาง เพราะมีหูกลางกว้างใหญ่ขยับหูไปมาทำท่าเหมือนจะบิน นี่คือก้นแหลมเพราะมีก้นแหลมและขดเหม็นชอบเล่นแกล้งคนใช้ก้นแหลมแทงเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่คือมูกหนึบเพราะมีจมูกเหมือนน่ะมีน้ำมูกไหลเหนียวหนึบมูกหนึบเป็นคนอ่อนไหวชอบร้องไห้น้ำตาน้ำมูกไหลเหนียวหนึบ นี่คือมือโตใจดีเพราะมีมือสองมือเท่าใบตาแต่ถึงจะมือโตเท่าใบตามือโตใจดีไม่เคยตกแมลงวันเลยสักที วันหนึ่งสี่เกลอพิสดารนั่งเรือไปอย่างสู่ทะเล หูกานอนสะนอนหลับสบายเหมือนอยู่ในเปลก็แหลมชี้มือไปข้างหน้าแล้วพูดว่าดูนู่นสิฝูงปลาเต็มทะเลเลยน่าจะจับมากินกันมูหนุกสนับสนุนใช่จับปลามาพอกเกลือย่างกินหอมจิ้มแจ่วอร่อย มือโตใจดีพูดว่าโถปลาน้อยผู้น่าสงสารปล่อยไปแต่ปลาตัวใหญ่อืมน่ากิน วันหนึ่งหูกลางมู่เหนือบังคับเรือเข้าหาฝูงปลา ปลาตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาข้างใบเรือ มือโตใจดีใช้สองมือคว้าจับทันที เมื่อปลาตัวใหญ่ที่สุดแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้น มู่เหนือพยายามบังคับเรือ น้ำตาเริ่มไหล น้ำมูกเริ่มย้อย ใบเรือกำลังจะตกน้ำ หูกลางตื่นแล้ว เมื่อปลาตัวใหญ่ที่สุดแรง มือโตใจดีปล้ำกับปลาตัวใหญ่ ตุก้นแหลมตกจากหัวเรือ ก้นแหลมตกจากหัวเรือ ก้นแหลมตูดก้นแหลมทะลุเรือ มือ หูกาตื่นขึ้นมาทำอะไรไม่ถูก ก็แหลมตกใจตดปูดใหญ่ทำอะไรไม่ถูก มือโตใจดีลากกับปลาตัวใหญ่ทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ มูหนึบร้องไห้น้ำตาเริ่มไหลน้ำมูกเริ่มย้อย มูหนึบคิด ได้ทันทีทันใดตะโกนลั่นว่า เรือรั่วแหละเรือรั่วเรือกล้วยกล้วยอุดเรือด้วยปูนเหนียวหนึบนี่ไง แล้วมูหนึบก็ แล้วหูกาก็คิดออกได้เช่นกันตะโกนลั่นว่า ไม่มี ไม่มีใบไม่เป็นไรใช้สองมือแทน ใบเรือใช้สองใช้สองหู แทน ใบเรือ แล้ว สี่เกลอพิสดารก็กลับบ้านอย่างมีความสุขและแถมร้องเพลงไปด้วยชัยโยชัยโยหาเฮหาเฮทะเลเบิกบานกลับบ้านเราดีกว่าไปกินปลาตัวใหญ่ๆจบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะน้องเกวนนะคะกับเรื่องสี่เกลอพิสดารค่ะลำดับที่ ยี่สิบ ผ่านไปแล้วนะคะ เอามาต่อกันเลยดีกว่ากับ